A few moments later.
มันไม่มีที่รับประกันนะครับ ของปลอมครับ แกะยังไงแม่แกะยังไง อ๋อ จะเอามาใส่นี่ แกะก่อนนะครับแกะก่อน
<laughs> พัดลมรุ่นนี้ดีจังเลย พัดลมรุ่นนี้
มันเล็กครับ
เล็กไหม ประกอบอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับอุ้ย
อ๋อ
<laughs> อะลืม
<laughs> เอาเรียกว่าเสร็จแล้วอ่ะเรียกว่าอะไรอ่ะ
อะลืม ลืมใส่ให้นี่ก่อน
<laughs> โอ้
ผมก็ว่าอยู่ นี่ครับต้องแกะอันนี้ออกก่อนนะครับ จะใส่ผิดเหมือนเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้แค่ทำท่าครับ
อ๋อ
ทำท่า
อ้าว
แล้วก็จะจะหมุนเข้านะครับ
หมุนซ้ายก่อนเหรอ
ใช่ครับ
มันจะลงล็อกใช่ไหม แล้วก็หมุนขวา
มันไม่เหมือนเมื่อกี้เลยครับ
มันทันสมัยมากแล้วนะขนาด
มันไม่มีล็อกถูก
อ่า อ่าพูด
จะมาใส่อันนี้กัน พัดใบพัดมัน
อืม
เนี่ยครับฝาปิด
อืม หมุนไม่เข้า ตรงร่องหรือเปล่าข้างหลังอ่ะ
มันไม่ถนัด
หมุนมาอีกทาง หมุนมาอีกทางนึง
มีเกียร์ไหมเนี่ย
อะไรถูกแล้วหมุนมาทางนี้
เมื่อกี้ผมหมุนออกใช่ไหมครับ
เออ หมุนเลย
ผมหมุนผมหมุนผิดทาง
นี่คือช่างใหญ่ เอาไม่ต้องแน่นมากนะ
เราจะมาใส่เปลือกหน้าอันสุดท้ายกันนะครับ ครับครับต้องทำแบบนี้นะครับ โลโก้ให้ตรงครับ ก็หมุน ฟักให้อันนี้มันตรงกันครับ
นี่ก็ล็อก อ่า
อ่ะเสร็จแล้วครับแต่ถ้า
ยางล็อกล็อกข้างล่างล็อกข้างล่าง
เสร็จแล้วครับ เราจะมาลอง ทดสอบกันดูนะครับว่ามันจะแรงสักแค่ไหน นะครับ เอ หนึ่งครับ ต้องล็อกไปก่อนนะครับ เอ หนึ่ง เฮ้ยพอใช้ได้พอใช้ได้ต่อไป เอ สองครับ แต่เสียงมันจะดังนิดนึงนะ เสียงมอเตอร์ครับ
อ่า
เอ สามครับต่อไป ยิ่งดีเลยครับเย็นมาก
นี่
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับครับ มันจะได้เป็นแบบนี้แทน